คุณครับคุณครับคุณครับ
ฉันเหรอคะ
ครับ
ต้องขอโทษทีนะคะ ฉันมีแฟนแล้วค่ะ
คือไม่ใช่อย่างนั้นครับผมไม่ได้มาจีบครับคือผมจะบอกว่า
จะบอกว่าอะไรคะ ไปกับคุณไหมเหรอคะ อุ๊ย ต้องขอโทษทีนะคะ ฉันไม่นั่งวินมอไซค์อะค่ะ วินกระจอกกระจอกแบบเนี้ยนั่งไม่ลงจริงๆค่ะ ฉันอะนั่งเป็นแต่ บี เอ็ม Benz Porsche หรือว่า Rolls Royce รถแพงๆเท่านั้นนะคะ เข้าใจไหมคะ
เออ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นครับมอไซค์ผมก็ไม่อยู่ครับตอนนี้คือผมจะบอกว่าคุณ
คุณจะบอกว่าอะไรฮะ จะบอกว่าฉันหน้าตาดีเหรอคะ จะบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงที่สวยถูกใจคุณเหรอคะ แต่ฉันขอบอกคุณไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าผู้หญิงอย่างฉันไม่ชอบผู้ชายรสนิยมแบบนี้ค่ะ แล้วดูสิคะ หน้าตรงหน้าตา หนวดเคราผมขาวขนาดนี้โอ้ ฉันรับไม่ได้หรอกค่ะ นี่ถ้าฉันเอาคุณไปไหนนะคะ มีหวังอายเขาแย่เลย เพื่อนๆฉันจะนินทาว่าอะไร คุณดูสิคะ ฉันใช้กระเป๋าอะไร ชีวิตฉันน่ะมีแต่ของแพงๆเท่านั้น คุณขับวินมอไซค์อ่ะจะเลี้ยงฉันไหวเหรอคะ ไม่น่าไหวมั้งคะ
คือมันเป็นอย่างนี้ครับไม่ใช่อย่างนั้นครับคือหลังคุณนะครับ
หลังฉันทำไม นี่ นี่ คุณแอบมองหลังฉันเหรอฮะ หูย เห็นผู้หญิงผิวขาวๆเนียนๆแบบฉันเดินผ่านมานี่นี่แกโรคจิตหรือไงฮะ ทำเป็นมองหลังคนอื่นเขานะ ยี่ไอ้ไอ้พวก หืมไปให้ไกลฉันเลยนะผู้ชายอย่างแกเนี่ย น่าเบื่อจริงเลยอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีกนะ
หลังมึงเป็นสิว
น้องสาว
ฉันเหรอ ฮะ นี่แกเรียกฉันน้องสาวเหรอ โอ้โห ฉันกล้านะ พ่อแกกับแม่ฉันอะได้กันหรือไงฮะ ฉันเนี่ยลูกคนเดียวอย่า นี่ แล้วถ้าฉันมีพี่ชายแบบแกนะ ฉันคงเอาขี้เถ้ายัดปากตัวเองตายตั้งแต่แรกแล้ว ดูหน้าตาแกด้วยนะ จะมาเรียกฉันว่าน้องสาวอะโอ้โห
คืออยากจะบอกว่า
คือว่าอะไรฮะ หรือแกจะบอกว่าแกอยากจีบฉันอีกคนนึงเหรอ นี่ ฉันจะบอกให้นะ หน้าตาดีอย่างฉันเนี่ย มีแฟนแล้วอย่า ถ้าแกจะจีบฉันอะแกต้องไปต่อแถวรออีกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรโน่น ฉันจะบอกเลยนะ แฟนฉันเนี่ยหล่อรวยเป็นผู้ดีเกาหลีโอปป้ามาก ไม่เหมือนแกหรอกที่หน้าตาเหมือนคิมจองขนาดเนี้ยทำไมจะชวนฉันไปเป็นผู้นำหรือไงกลับเกาเหลาเหนือไปเลยไป
คือผมไม่ใช่
อะไร จะบอกว่าอะไร ขายตรงเหรอ หรือขายประกัน นี่ ถ้าจะขายเครื่องกรองน้ำอ่ะ ฉันไม่เอาหรอกนะ ที่บ้านฉันอ่ะ ติดไว้เรียบร้อยแล้วย่ะ
คือผมไม่ได้จะขายครับ คือ
อ้าวไม่ได้จะขายแล้วจะเรียกทำไม ฮะ
เอ่ม
อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนั่นแหละอุ๊ยเสียเวลา ร้อนจะตายไปแล้ว
แม่ง ด่ากูซะอยากจะลาตายเลย ว่าจะลาบวชซะหน่อย ปงลาตายดีกว่า เมียกูหนีบผมให้กูนิดเดียว กูผิดอะไร หน้าตากับทรงผมกูผิดอะไร
เออคุณครับคุณครับ
ฉันมีแฟนแล้วค่ะ ต้องเสียใจด้วยนะคะที่ฉันต้องพูดตรงๆแบบนี้แต่ฉันไม่อยากจะทำลายน้ำใจพวกผู้ชายอย่างพวกคุณนะคะ
ผมยังไม่ได้ถามเลยครับ
ฉันแค่อยากบอกไว้เฉยๆอะค่ะคือว่าวันนี้อะค่ะฉันเจอผู้ชายเนี่ยทักฉันมาตลอดทั้งทางเลยค่ะคุณฉันก็เลยคิดว่า คุณก็คงจะเห็นความสวยของฉันแล้วก็อยากจะ <laughs> นั่นแหละค่ะเหมือนกัน
คือผมจะบอกคุณว่ามันมีผู้ชายเดินตามคุณอยู่วินมอไซค์อ่ะ
ผู้ชายตามฉันเหรอคะ
วินมอไซค์มันเดินตามคุณอยู่
ไหนคะ
ตรงเสาเนี่ยแอบหลังเสาเนี่ย
ไม่เห็นมีเลยค่ะคุณ คุณกำลังเพ้อเจ้อแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่ออยากจะให้ฉันคุยกับคุณใช่ไหมคะ <laughs> ฉันเข้าใจคุณนะคะว่าเห็นผู้หญิงหน้าตาดีแบบฉันเดินผ่านอ่ะก็ไม่อยากจะเสียโอกาสปล่อยผ่านฉันไปหรือว่าอยากจะขอไลน์ฉันใช่ไหมล่ะคะแต่ว่า ฉันขอบอกตรงนี้เลยค่ะว่าฉันมีแฟนแล้วและฉันก็รักแฟนฉันมากอะค่ะคุณไม่อยากจะนอกใจเลยแม้แต่วินาทีเดียวอะค่ะ sorry ด้วยนะคะ
เอาเอาตามที่คุณสบายใจสะดวกใจเลยครับคุณจะคิดไงก็แล้วแต่เดี๋ยวผมไปจัดการให้แล้วกัน
กันก็แล้วแต่คุณเลยค่ะ คุณอยากจะไปจัดการหรือจะไปทำอะไรก็ก็ตามสบายเลยนะคะ แต่อยากบอกไว้ว่าฉันไม่เกี่ยวนะคะ ฉันเข้าใจค่ะว่าผู้ชายเนี่ยก็ชอบแบบต่อสู้แย่งชิงฉันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะค่ะเอาเป็นว่าคุณอยากจะไปทำอะไรก็เชิญเลยนะคะตามสบายค่ะแต่อย่าให้เรื่องมาถึงฉันนะคะเพราะฉันไม่อยากเสียชื่อ เชิญค่ะ บาย
สวยตายเลย
แก วันที่เราไปมูมาดีมากวันนี้นะฉันเดินมาทั้งทางอ่ะผู้ชายทักไม่หยุดเลยว่ะแก
เอ้ย
นี่พี่ พี่เป็นโรคจิตหรือเปล่าฮะพี่เดินตามผู้หญิงคนนั้นทำไมฮะโรคจิตใช่ไหมแอบเดินตามผู้หญิงแบบเนี้ย
ไม่ใช่ทุกพี่คืออย่างนี้ครับ ผู้หญิงคนนั้นพี่ดูข้างหลังเขาดิ
เนี่ยเดี๋ยวต้องไปไหว้อีกนะแก
เออวะ เขาขายมะม่วงเปล่า
ไม่ใช่หรอกครับพี่แต่เนี่ยผมพยายามบอกเขาเมื่อกี้ผมก็บอกเขาไม่ฟังผมเลยเขาด่าผมตลอดเลยผมเห็นคนพยายามบอกเขาสองสามคนแล้วโดนด่าทุกคน
แล้วคุณจะเดินตามทำไมฮะคุณนี่เป็น stalker เป็นโรคจิตใช่ไหมแอบเดินตามผู้หญิงแล้วจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเขาใช่ไหมฮะหน้าตาคุณเนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วฮะ
โอ้ยบอกเขาดีๆเขาไม่ฟังผมก็เนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมเดินตามทันเนี่ยผมจะไปดึงออกให้เตือนดีๆไม่ฟังโดนด่ากันทุกคน
เออกี้ผมก็โดนด่ามาเหมือนกัน
เห็นไหมล่ะ
เออไอไอคนนั้นก็โดนเนี่ยผู้ชายเมื่อกี้มันมุดถังขยะไปแล้วไม่รู้มันเป็นไรบ้างไม่รู้
ผู้นำเกาหลีหรือเปล่า
มุดถังขยะ
เฮ้ยแต่ผมว่าเดี๋ยวพี่ไปช่วยผมหน่อย
อ่า
ผมว่าคนเดียวเอาไม่อยู่พี่ดูทรงแล้วเนี่ย
จะดีเหรอจะไหวแล้วเราอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันก็ลองไปก่อนพี่ช่วยกัน ดูทีผมก็คิดนะปล่อยมันติดอยู่อย่างนั้น
เออ
แต่ไม่ได้เราคนดีไปเราตามเขาดีกว่า
เจอกันจะสาวบาย ไอ้พวกโรคจิตว่ะ
คุณ
ช่วยด้วยค่ะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ
อะไรของคุณฮะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นโรคจิตโอ้คุณน่าน่ากลัวกว่ามันอีกนะฮะเอออะไรของคุณวะ
ก็ ใครจะไปรู้ล่ะแล้วพวกแกสองคนอะมาวิ่งตามฉันทำไมฮะเนี่ยแล้ว นี่คุณคุณไปเป็นพวกเดียวกับมันใช่ไหมฮะนี่ที่แท้คุณก็ไป สุมหัวกันนัดกันเพื่อที่จะมาทำไม่ไม่ดีไม่ร้ายกับฉันใช่ไหมอย่าบอกนะว่านี่ สองคน จะมา ฉันเหรอ
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นคุณคุณกำลังเข้าใจผิดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เข้าใจผิดยังไงแกจะให้ฉันเข้าใจอะไรผิดฮะแกเป็นผู้ชายสองคนมาวิ่งตามผู้หญิงแบบฉันแล้วฉันจะต้องเข้าใจว่ายังไงถ้าแกไม่ได้อยากได้ฉันนะฮะแล้วดูสิแกแกให้ฉันวิ่งมาในสถานที่ที่มันแบบนี้เนี่ยนะนี่แกตั้งใจทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายฉันใช่ไหม
คือคุณเนี่ยคือมันคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวคุณช่วยหันหลังให้ผมหน่อยครับ
ให้ฉันหันหลังให้แกเหรอแกจะบ้าเหรอแกจะทำอะไรฉันแล้วแกจะฆ่าฉันหมกป่าใช่ไหมฮะนี่
ขอโทษนะครับ
นี่ เอามือสกปรกของแกออกไปเลยนะนี่แกจะมาแตะเนื้อต้องตัวฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
คือมันมีอะไรติด
ติดอะไร คนอย่างฉันไม่เคยติดค้างอะไรกับผู้ชายอย่างแก นี่โอ้โหจะทำเป็นพูดว่าฉันติดอะไรแกหรือไงฮะมีแต่แกสิติดใจฉันเนี่ยฮะถึงได้พากันวิ่งตามฉันขนาดเนี้ย โอ้ย
คุณครับ ผมว่าเราไปกันเถอะครับ
เออผมว่าไป
ครับ
โชคดีคุณ
โชคดีนะคุณ
เดี๋ยวสิ รอฉันด้วยสิคะคุณคะ
คุณเป็นอะไร เป็นอะไร ไอ้ยายยาย
น่าเบื่อจริงเลยอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีกนะ
นี่ในส่วน
ไหนบท
บ้าไม่ได้ด่าจริงใช่ปะฮะเอายังไง
น้องสาว
นี่แกเรียกฉันน้องสาวเหรอฉันไปเป็นน้องสาวแกตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะแม่ฉันกับพ่อแก หล่อโอปป้ามากไม่เหมือนแกหรอกที่หน้าตาเหมือนคิมจองอึนขนาดเนี้ยกลับเกาหลีเหนือไปเลย
มา
หน้าตากูผิดอะไรมึงตัดพอเลยมึงตัดพอเลยหน้าตากูผิดอะไร เดี๋ยวผมไปจัดการให้แล้วกัน
เอาเป็นว่าคุณอยากจะทำอะไรก็เชิญเลยนะคะตามสบายค่ะ ไม่อยากถีบว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่
ออกจากฉากเมื่อไหร่
มาเนี่ยจะจบแล้วเนี่ยสามสองหนึ่งบาย ทำไมทำไม ทำไม
เออผมว่าไป
ครับ
โชคดีคุณ
โชคดีนะคุณ
เดี๋ยวสิรอฉันด้วยคุณคะคุณคุณคะ โอ้เหนื่อย